สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์เนาะ
ครับผม
ค่ะ ที่ช่องอู๋นำไชยค่ะ
ครับ
ค่ะมื้อนี้ตัวเลขของเก่ามาเชียร์นี่เพิ่นสิมานำเสนอนี่ก็คือเลขปฏิทินเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ เลขปฏิทิน
ครับ
เพิ่นว่ามันเข้าดีก็เลยนำมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะ เบิ่งซอยกันเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับงวดว่าหันกันเต็มๆเลยครับผมเพิ่นส่งมาให้ทั้งของเก่าของใหม่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวสิเห็นบ่นี่ค่ะท่านผู้ชม
นี่งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับผม
623
แม่น
613บ่ประมาณนี้เนาะ
ครับ
ก็จะได้สามตัวแล้วเฮาตัดน่ะนะ
แม่น63ก็ได้เห็นบ่ล่ะ
คันเบิ่งคักๆนี่ก็63เลยนั่นน่ะเห็นบ่
ครับอันนี้ชัดเจนได้ครับผมเดี๋ยวสิให้เบิ่งที่ว่าเพิ่นส่งมาให้สองอันพร้อมกัน
ค่ะ
ครับ แต่ว่างวดนี้มาแล้วครับผม
ค่ะ
ก็ขอขอบพระคุณเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
FC เพิ่นส่งมาให้ครับผมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งครับผมครับ
ค่ะ งวดนี้บ่เท่าบ่นี่นี่
งวดนี้ครับพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งของจริงก่อนเนาะ
ครับ
คือมืดแท้ฮะ
เนี่ยครับผมเบิ่งซอยกันว่าเป็นตัวใดเนี่ยนี่8ละตัวแรกชัดเจนเนาะ
7บ่เท่า
7หรือว่าเป็น1ก็ได้ขีดลงมาถ้าบ่เกี่ยวกับไอ้ตัวตัด
18เอาง่ายๆ871เอา
มันจะมีอยู่3ตัวอยู่หั่นครับผมเนาะ
871ตะวันที่เป็น2ดิเท่าน่ะ
2มันคือเหลี่ยมเลยอ่ะเอาแต่แล้วแต่วิจารณญาณของพี่น้อง FC เบิ่ง
ค่ะ
ครับ
เอามาเบิ่งตัวใหญ่ๆพี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ นี่เพิ่นส่งมาให้พร้อมนี่เบิ่งชัดๆเลยครับผมที่ว่าบ่ได้ตัดออกมานี่มีแต่งวดวันที่1แล้วก็งวดวันที่16
นี่บ่ อาจจะมืดแน่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับงวดนี้สิมาข้องเก่าบ่ครับผมว่าหัน63เต็มๆเนาะ8นี่ชัดอีหลีครับผมงวดนี้
7ก็ชัดเนาะเพราะว่า
ครับ7 ก็ชัด
มันขีดกลางอยู่แล้ว7 8นี่บ่ต้องพูดถึงของแท้
ของแท้เลย
<laughs> คือจัง63นั่นเนาะเฒ่า
เอา ครับเพิ่งปุ๊บเห็นปั๊บเลยเนาะว่า87นี่เบิ่งชัดๆเลยครับผมเขียนให้ตัวใหญ่เลยบาด
เนาะ
ถ้าพี่น้อง FC เบิ่งว่าเป็นนอกเหนือจากนี้ก็คอมเมนต์ได้เด้อครับผมครับ
ค่ะ
คอมเมนต์ได้ครับผมแต่ว่ามองเห็นเป็น817
ค่ะ
ตัดเลนบนล่างก็จะได้81 87แล้วก็17ครับผมครับถือว่าเป็นเลขดังในช่วงนี้อยู่ครับผม
เนาะ
ครับ81กับ17นี่ครับ17ก็เลขล่างของเก่ามาเชียร์ที่ลงไปก็ถือว่าหลายสำนักอยู่ครับผม
ค่ะ
ครับ 18ก็งามเนาะน้ำเชียเนาะ
แม่นอยู่
ครับ เมื่อคืนกับฝันอย่างนี้น้ำเชีย ฝันเห็นพระนี่สิเป็น8นี่สิเป็น9นี่สิเป็น7ฝันเห็นพระ เอาครับพี่น้องนี่ก็เอามาสู่พี่น้อง FC ช่องอู๋นำไชยเด้อครับผม
ค่ะ
ครับสำหรับเลขประมูลเนาะ เลขประมูลบนครับผม เดี๋ยวเพิ่นจะส่งมาให้ครับผม พี่น้อง FC ก็รอรับชมรับฟังเด้อครับผม แต่ว่าที่ลงคลิปไปแล้วคือเลขประมูลล่างครับผมนำเสนอไปแล้ว พี่น้อง FC ก็ถ้าบ่ทันได้เบิ่งก็เข้าไปรับชมรับฟังย้อนหลังได้เด้อครับผม อู๋นำไชยครับ นี่แหละครับพี่น้อง 817ว่าครับผม หรือว่าจิเบิ่งไม่ครับผมนี่
มืดดิโอ้ ชัดอยู่ดอกเนาะ
ครับ 16 กุมภาพันธ์นี่แหละครับผม มีเลขตัวใดแน่ครับพี่น้อง
เท่าถ้าเฮาถ้าตีเนาะตีกลับหลังเนาะค่ะท่านผู้ชมคันเฮาไปเบิ่งทางหัวทางเลข8นั่นก็7อีกเนาะ
เอานี่ดิเอานี่
เอาหมุนบ่อยบาดนี้สัตว์คักล่ะค่ะท่านผู้ชมบาดนี้
<laughs> 7กับเวียนบัดเนี้ย
เอ้ย
ตรงกลางนี่แหละครับผมตัวแปรอีกตัวหนึ่ง
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมบาดนี้
ว่าหันน้ำเชี่ยว่าสองติสองมันแข็งเนาะ
สอง
บ่งอวันนี้
สองหัวบ่ม่วนปานใดเนาะแต่ว่าหางได้อยู่
แม่น หางได้อยู่
หางได้หัวบ่ได้
ถ้างอจักหน่อยนี่เป็นสองอยู่
ค่ะ
ยันสิเป็นหนึ่งลงมาแล้วเอา
ค่ะ
นี่แหละครับผม ชมบรรยากาศ มีผู้มาอยู่นำครับผม อยู่กับเถียงนา <laughs> นกเขาครับผม นกเขา โอ้ผลมาอยู่นำอยู่เด้ออยู่เจริญเจริญอ้าวไปจ่อย ครับ เดี๋ยวเพิ่นก็มาครับก็ได้ทางอยู่นี่เจน่าเบิ่งเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องเสียงโศกเสียงดวงเบิ่งเลขเพิ่นบ่หลายครับผมว่าหันกะ63ตรงๆเลยครับผม ก็เลยเอามาฝากพี่น้อง FC ของอู๋นำไชยครับ เพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันครับ เลขปฏิทินครับผมบ่หลายหางนะครับ พี่น้องครับผมเบิ่งกะมองเห็นเป็นเลข8อยู่ เห็นเป็นเลข7อยู่ครับผม แล้วก็ตรงกลางครับอาจจะเป็น1หรือ2ก็ได้ครับพี่น้องครับ แต่ว่าทางเก่ามาเชียร์ก็เขียนลงไปเป็น817ได้ครับผม817ครับนี่เอามาแบ่งปันสู่พี่น้อง FC ครับก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง FC เด้อครับผมที่กดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับอู๋นำไชยครับผม ครับ ก็จะมีลงเสริมครับพี่น้องเนาะ กับช่องประจำก็คือเก่ามาเชียร์หรือว่าน้ำเชียร์เด้อครับพี่น้องครับผม พี่น้อง FC บางเทื่อครับพี่น้อง FC คอมเมนต์ว่าบ่เห็นตัวนั้นตัวนี้ จริงๆ ก็อยู่ช่องหลักช่องใหญ่เพิ่นเด้อครับผม บ่เห็นเลขของสำนักนั้นสำนักนี้ครับพี่น้องเนาะ ครับผม เอา ก็เอามาสู่พี่น้อง FC ครับผม ครับ เพื่อเขาครับพี่น้อง ครับ ย่านเป็นคือยังงวดว่างหันครับผม 63 ครับ ก็เลยเอามาฝากมาตอนพี่น้อง FC มักก็จั่งค่อยจัดเด้อครับผม ขัดกะผ่านครับผม ครับ ถ้าบ่ลงก็ย่านเสียโอกาสครับพี่น้องเนาะ เลขเพิ่นบ่หลายหางครับ มองเห็นคือกันบ่ครับพี่น้อง เห็นเลข 8 เลข 7 บ่ครับผม แต่ว่าอีกตัวหนึ่งนี่ จะเป็น 1 ก็ได้ครับผม ครับ หรือว่าจะเป็น 7 ซ้อนกันอยู่ในหั้นก็ได้ครับพี่น้องเนาะ ครับ ก็เบิ่งไปนำกันครับ นี่พาพี่น้อง FC มาเบิ่งสวนข้าวโพดแม่ใหญ่ครับผม ครับ เอา ท้ายคลิปนี้ครับ น้ำเชียร์ เก่ามาเชียร์ อู๋นำชัยก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผม ครับ สำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับผม กับอู๋นำชัย เก่ามาเชียร์ น้ำเชียร์ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภไปนำกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับผม ก็จะมีแนวทางเด็ดๆ ดังๆ มาสู่พี่น้อง FC ครับผม เป็นลำดับลำดับไปครับพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็อาจจะอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วครับผม ครับ เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ